เมื่อกี้อาจารย์สิบอกว่าทางกัมพูชาเนี่ยใช้เหตุการณ์ระหว่างประเทศเพื่อดึงความนิยมของตัวผู้นำกับประชาชนในประเทศ
ครับ
แต่กับประเทศไทยดูกลับกันนะคะพี่วิสุทธ์
ใช่แต่ว่าจริงขอย้ำอาจารย์สิว่าจริงๆถ้าเราตามมาตลอดเนี่ยกัมพูชาใช้วิธีนี้แหละ
อืม
เวลาต้องการที่จะสร้างกระแสในกัมพูชานะไม่ว่าเลือกตั้งไม่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำไม่ว่าอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
ลอกกับไทยนี่แหละ เอานี่คือจริงครับมันเคยมีการฆ่าเผายิงอันนี้คือ
<chuckles> อืม
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้คะแนนนี่ก็เป็นเรื่องจริง ทีนี้รอบนี้เท่าที่ฟังก็คือถ้าเกิดว่า ต้องการที่จะสร้างเรตติ้งให้กับคุณมาเน็ตเนี่ยนะ
อืม
ก็ได้ผลไม่ได้ผลนะเพราะอะไรไหมฮะ
อืม
ขนาด สมรังสีอ่ะ
ค่ะ
เคยกล่าวหา ตระกูลฮุนอ่ะ ว่าเฮ้ย สมคบคิดหรือว่าอะไรเกี่ยวกับคุณทักษิณอ่ะแต่รอบนี้นี่ สมรังสีเชีย
อืม
อืม
ร์บอกว่าเฮ้ย ไม่พอนะ คือมันต้องเอาทุกพื้นที่อ่ะ ขึ้นสู่ศาลโลกเลยกลายเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายค้านกับรัฐบาลเนี่ย
จับมือกัน
เขาจับมือกันแล้วก็ยิ่งโหมไฟให้แรงขึ้น
อืม
นั่นแปลว่าเป็นชาตินิยมเนี่ยมันมีผลจริงสำหรับกัมพูชา แต่ว่าคำถามเค้กคือว่า ตอนนี้พยายามสร้างเรตติ้งให้กับคุณมาเน็ตใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าถ้าไทย มีท่าทีที่เร็วแต่ก็ยังทันนะ เอาไอ้ความเพลี่ยงพล้ำให้พลิกเป็นให้เป็นข้อดีได้นะ คือคนก็บอกว่า คือเรตติ้งทางคุณมาเน็ตอาจจะเพิ่มแต่เรตติ้งของคุณอิงเนี่ย มันตกลงเพราะว่าคุณไม่ take action คุณช้าคุณไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนอย่างเงี้ยเพิ่งจะมาตอบเพิ่งจะเจรจาแต่ว่าถ้าเกิดว่า พลิกสถานการณ์นะ
อืม
ผมว่าคราวนี้เป็นโอกาสในการแสดงฝีมือนะว่า
อา
ตระกูลชินวัตรแม้จะรู้จักใกล้ชิดกับตระกูลฮุนแต่เรื่องประเทศชาติเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้
อืม อืม อืมต้องมาก่อน
ต้องมาก่อนงั้นมันต้อง คือไม่ได้ว่าสงครามต้องสู้รบแต่ว่ามันต้องแข็งกร้าวเช่นถ้าคุณบอกว่าพื้นที่เป็นของกัมพูชาแล้วพิสูจน์แล้วไม่ใช่ก็เจรจาสิคุยสิแต่ไม่ใช่แบบว่าก็ รอจะมีคำตอบใช่ไหมฮะงั้นมันโอกาสบอกว่าพลิกซะ
ค่ะ
อ่ะรุกให้มากกว่านี้ไม่ได้แปลว่าสู้รบนะแต่ว่ารุกในเชิงยืนยันความเป็น
อืม
พื้นที่ของไทยและกระบวนการคุณรับการเจรจาก็ว่ามาผมจริงผมกลับเห็นด้วยกับแนวของ
อืม อืม คุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมนะ
ค่ะ
ที่เน้นการเจรจาผมก็เห็นด้วยนะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบเจรจาแบบไม่ตอบโต้อะคือประเด็นเขามาไกล
อา อืม
เขามาถึงขั้นแบบว่าเราลุกที่เขาพื้นที่ที่เป็นของเขามาก่อนถึงขั้นแบบเราไม่ยอมรอบล้ออำนาจของ
อืม อืม
JBC เราต้องขึ้นศาลโลกไอ้ที่เราบอกเจรจาก็เขาไม่คุยอ่ะ
อืม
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 มันต้องมีหนทางที่ทำไงเขาจะมั่งคุยเพราะว่าไอ้นี่คือโอกาสของตระกูลชินจริงๆนะที่ต้องแสดงออก
อืม อืม
อืม
ให้ได้
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็จะได้ยินคุณแพทองธารแล้วก็คุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าจะใช้สันติวิธีใช้การเจรจาผ่านกลไก JBC เนี่ยค่ะซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะเราก็จะเห็นทางฝั่งกัมพูชาออกแถลงการณ์ออกมาให้ข่าวออกมาโพสต์
ครับ
Facebook ตลอดเวลาซึ่งท่าทีที่แข็งก้าวมากกว่าหรือแม้กระทั่งบอกว่า 4 พื้นที่ที่บอกว่าเป็นช่องบกแล้วก็กลุ่มปราสาทตาเมือนเนี่ยจะเอาไปศาลโลกทั้ง
ฮะ
4 พื้นที่เลย
ครับ
ระหว่างนี้ค่ะ ที่เหมือนเราเจรจาเรายืนยันจะเจรจาสันติวิธีแต่ฝั่งไหนเขาเหมือนพยายามปั่นกระแสข่าวให้มันมีกระแสข่าวออกมาตลอดเวลารัฐบาลไทยควรมีท่าทียังไงคะ
ครับ ครับ ไม่แต่ผมคิดว่าโทษแท้ผมคิดว่า คือรัฐบาลไม่ต้องรอคำตอบรัฐบาลไทยไม่ต้องรอคำตอบว่ากัมพูชาคิดยังไงรู้แล้วเขาไม่เอา
อืม
โอเคคุณตั้งเป้าเจรจา14เขาไม่เอาเราจะไงต่อ คือไม่ใช่รอที่14ไง
อืม
คือทางนู้นเขาไม่ยอมรับแต่ถ้าเกิดเรารอที่14เราก็เพียงความอยู่ดี อันในหน้าที่รัฐบาลต้องคิดต่อว่าเขาไม่เอาคุณจะเอาไงแต่เรายืนหลักการว่าเฮ้ย
อืม
การเจรจาคือทางออกที่ดีที่สุดแต่ถ้าคุณไม่เจรจาก็จะมีอะไรว่ามา
อืม
ใช่ไหม
คือพูดจริงๆนะคะพื้นที่ตรงนี้หรือชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาตลอดแนวอ่ะถ้ากัมพูชาจะใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างกระแส
ได้
เรียก ชาตินิยมเนี่ยมันใช้ได้ตลอด
อืม
เพราะว่าแผนที่ตรงนี้มันเป็น 1/200,000
ครับ
ค่ะ
1:200,000 คือมันหยาบมากแล้วทั้งสองประเทศก็ถือแผนที่ต่างกัน
ครับ
นะคะดังนั้น อย่างที่พี่วิสุทธ์ว่าเนี่ยก็คือหลักการของเรื่องนี้คืออะไร 1 เรายืนยันบนหลักสันติ ไม่ใช้กำลังไม่นำมาสู่สงครามแล้วก็หลีกเลี่ยงการปลุกปั่นของภายในประเทศอย่างที่บอกว่า ศาลาถูกเผาเนี่ยจริงๆก็มันไม่ได้เผานะคะอันนี้ต้องเช็คให้ดีๆนะคะอย่างนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าสังคมไทยต้องเข้าใจด้วยว่า
ค่ะ
มีคนภายในประเทศที่พยายามจะใช้ตรงเนี้ยฉกฉวยเหมือนกันอย่างเช่นรูป คุณภูมิธรรมที่ก้มให้
อืม
ค่ะค่ะ
ซึ่งนั่นก็ AI ชัดๆอย่างเงี้ยนะคะพอเราเห็นภาพแบบนี้เราต้องตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะคนทำเนี่ยประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายดังนั้นภายใต้
ใช่ค่ะ อืม
อะไรครับ หลักฐานอย่างเนี้ยที่มันชี้ชัดว่ามันมีคนพยายามปลุกปั่นโดยใช้ประเด็นข้อพิพาทเป็นเครื่องมือเนี่ย
อืม
ทั้งสื่อเองทั้งประชาชนที่เสพสื่อก็ต้อง
อืม
ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษที่จะไม่หลงกลไปกับการ ห้ำหั่นกันโดยนำมาสู่สงครามแล้วก็
อืม ค่ะ
ทำให้ทหารเนี่ยซึ่งจริงๆทหารตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรล้ำเส้นนะคะ
อืม
เข้ามามีบทบาทมากเพราะยังไงก็ตามทหารจะต้องเป็นทหารที่รับฟังคำสั่งของรัฐบาลพลเรือน
อืม ค่ะ
อันนี้คือหลักการ
ค่ะเพราะ
ครับ
คือ 1
เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนอะ
ใช่นะคะคือ1ก็คือ สันติวิธีไม่สงคราม2ก็คือรัฐบาลพลเรือนทีนี้ประเด็นที่3ก็คือ ระมัดระวังที่จะไม่หลงกลไปกับการปลุกปั่นนะคะทีนี้ประเด็นหลักที่สำคัญเลยก็คือว่าระหว่างนี้รัฐบาลจะต้องทำอะไร
อืม
อันนี้เห็นด้วยกับพี่วิสุทธ์นะคะว่าเราไม่ต้องรอเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า
เรารู้คำตอบ
แล้วเราก็รู้ว่านี่มันเป็นเทคนิคเป็นยุทธศาสตร์ของทางฝั่งกัมพูชา แล้วเขาก็ก้าวร้าวแล้วก็แข็งกร้าวกับการเจรจาเขาก็คงถ้าเกิดเขาปฏิเสธการเจรจาเราจะไปยังไงต่อเขาขึ้นศาลโลกเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ยอมรับอันนี้ก็ต้องออกมาแถลงให้ชัดเจนแล้วก็อาจจะต้อง ไม่ใช่เล่น รับในเชิงรับอย่างเดียวนะคือพูดง่ายๆว่า proactive อ่ะเราจะลุกอะไรได้บ้างอย่างเช่น พูดถึงข้อตกลงที่เคยมีมานะคะ ต้องสิ่งหนึ่งที่จะต้องคุยกันเนี่ยก็คือว่าประชาชนตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีเรื่องพิพาทกันเขาทำการค้าขายกันดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่อยากรัฐบาลไม่อยากปิดพรมแดนใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกพอเกิดข้อพิพาททหารอยากปิดก็เป็นอาจจะเป็นระเบียบเป็นแนวปฏิบัติของทหารเป็นโปรโตคอลแต่เมื่อรัฐบาลบอกไม่ปิดทหารก็ยินยอมซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่า ไม่ได้มีข้อขัดแย้งกันระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับทหารตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งของเรานะคะทีนี้ในระหว่างนี้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คืออธิบายกับประชาชนให้มากแล้วก็ยืนหยัดในเรื่องของ สิทธิ์เหนือดินแดนนะคะเขตที่ว่านะคะในขณะที่ก็คงจะต้องตอบโต้ฝั่งกัมพูชาไปแรงๆบ้างเพราะว่าเขาก็ คือไม่ต้องไปสนใจว่าผู้นำรัฐบาลมีความใกล้ชิดยังไง
อืม
นะคะเหมือนกับพ่อแม่ ลูกจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันไปพ่อแม่ก็คุยกันได้นะคะอันนี้ก็คือพอทะเลาะกันแบบนี้แล้วกัมพูชาใช้ การตอบโต้ที่รุนแรงผ่านโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีแบบนั้น
จริงๆต้องแทรกว่า ต้องยอมรับฮุนเซนเนี่ยเป็น คนที่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นนะ
ใช่
อืมค่ะ
ใช้มาตลอดนะ
ใช้แล้วก็ใช้บ่อย ในขณะที่ของไทยเนี่ยแม้แต่เรื่องภายในประเทศก็ไม่ค่อยมีคำอธิบายซึ่งอัน
เลิศ อ่าฮะ ครับ
อืม
เนี้ยจริงๆแล้วหลายคนก็พูดไว้แล้วแล้วก็เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าปัญหาใหญ่ประการหนึ่งของรัฐบาลนี้ก็คือเรื่องของการสื่อสารทั้งการทำความเข้าใจกับประชาชนในหลายๆประเด็นนะคะทั้งนโยบายในประเทศนโยบายต่างประเทศและการสื่อสารไปยังกัมพูชารวมถึงสื่อสารไปยังเวทีระหว่างประเทศด้วยว่าทำไมเราถึงไม่ยอมรับ เขตอำนาจศาล ในกรณีนี้นะคะซึ่งคืออย่าทำให้เราดูเป็นเด็กดื้อแต่ทำให้เราดูว่าเรารู้ตัวว่าฮุนเซนมี ความได้เปรียบอย่างไรและความได้เปรียบนั้นอาจจะไม่เป็นธรรมกับไทยในเรื่องใดบ้าง
ครับ
1 2 3 ดังนั้นเราจึงไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลแต่เราไม่ปฏิเสธการเจรจาและเราเน้นสันติวิธีและการเจรจาร่วมกันโดยใช้กลไกอื่นอย่างนี้เป็นต้น ค่ะ
คือ ผมว่ารัฐบาลเองจริงรัฐบาลต้องทำการบ้านด้วย พูดตรงคือรัฐบาลใครที่ตอบคำถามอย่างนี้ได้ทั้งหมดคือตอบคำถามและเข้าใจข้อเท็จจริงและจุดยืนของไทยอ่ะมันต้องมีนะคือตอนนี้ก็ ถามใครอ่ะ
มีไหมคะรัฐบาลมี
เอาจริงๆคือถามนายกเพราะเรื่องตรงนายกก็ไม่เข้าใจ
อืม
นักถามรัฐมนตรีต่างประเทศก็ตอบสไตล์แบบรัฐมนตรีต่างประเทศอ่ะมันมีอย่างนี้นะคือการตอบแบบ
อืม
กลาโหมรัฐมนตรีกลาโหมแบบสไตล์กลาโหมอีกแบบนะอย่างฮุนเซนเนี่ยผมว่าตอบไปกลาโหม
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่อย่างของไทยตอบแบบ
คุณภูมิธรรม
กระทรวงต่างประเทศ
<chuckles>
คือแบบ
ค่ะ
สุภาพ
อืม
เรียบร้อย
เรา
เข้าใจ
อืม
เป็นสุภาพบุรุษเราเป็นสุภาพบุรุษ
ค่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
<chuckles>
<chuckles>
อันนี้
ค่ะ
นี่คือสไตล์ต่างประเทศ
อืม
ก็สไตล์มหาดไทยก็อีกแบบเนาะ มาไทยก็อย่างคุณอนุทินก็แบบ เราก็จะให้ดูแลพื้นที่เราทุกพื้นที่อะไรเงี้ยนะ
อืม
คือแล้วที่จริง จุดยืนของไทยเรื่องนี้ยังไงจะแก้ปัญหายังไงไอ้นี่คือหลักที่ต้องทำไม่ยังไม่เห็นออก ผมไม่แน่ใจว่าไม่มีหรือมีแล้วไม่พูดแต่ผมคิดว่ายังมีไม่ชัด
อืม
ก็ต้องทำแต่ในแง่การสื่อสารผมคิดอย่างนี้นะอาจารย์ครับผมคิดว่าเรากำลังทำสงครามกับกัมพูชาเนี่ยเหมือนสงครามโควิดอ่ะ คือโควิดมันสื่อสารทุกวันเลยนะ
อืม
อืม
สถานการณ์ตอนนี้โรคติดต่อกี่คนแพร่กี่คนอะไรเงี้ยเราตั้งรับเป็นไงแล้ว
อืมอืม
มันต้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเราไม่ได้แบบกูตั้งกองเพื่อรบนะแต่ว่าจะสู้รบในเชิงข่าวสารของความเข้าใจกับทางสากไม่ใช่เรื่องไทยเขมรนะ เรื่องไทยกับโลก
อืม
อืม
ทั้งใบอ่ะ
อืม
มันต้องมี กองงาน กองข้อมูลศูนย์ปฏิบัติการและการสื่อสารแบบโควิดนะเป็นรายวันรายสัปดาห์
อืม
ไอ้เนี่ยผมว่าต้องท
ค่ะ
อืม
ำไม่นั้นแบบรอคนนั้นตอบทีนี้ตอบทีแล้วก็ไม่ชัดเจนแต่ก่อนคือทำให้ชัดเจนว่าตกลงไอ้ศูนย์บัญชาการเพื่อทำความเข้าใจหรือการสู้รบแบบกับทาง
อืม
สถานการณ์โลกและกัมพูชาคืออะไร
อืม
อืม
ต้องมีฮะ
ค่ะ
มันเดี๋ยวมันก็เกิดปัญหานักข่าวทะเลาะกับนายกทะเลาะกับรัฐมนตรีเปล่าๆอันนี้จริงจริงจริง
คือเดาว่ารัฐบาลน่ะคิดว่าเดี๋ยวคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนคุยกันก็จบได้
มันไม่ได้ไงเหมือนอาจารย์บอก
ใช
อืม
มันไม่ใช่เรื่องครอบครั่วไง
ใช
อืม่แล้วคิดว่าประชาชนก็คาดหวังการแถลงอย่างเป็นทางการมากกว่า
ใช่
หรือว่าข้อมูลความคืบหน้าต่างๆแล้วก็ต้องให้ประชาชนรู้เรื่องด้วยเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่วิสุทธ์บอกว่าเวลาแถลงก็ประชาชนก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ อืม อืมคือต้องให้ประชาชนมั่นใจนี่คือความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลใน
อืม
ครับ
ท่าทีระหว่างประเทศเนี่ยมันคือเรื่องของศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็อันนั้นคือโดยภาพรวมของประเทศกับประชาชนในพื้นที่ด้วยต้องไม่ให้เขาอกสั่นขวัญแขวนว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่าลืมว่าคนที่อยากจะให้ไทยบุกเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไม่ได้เนี่ยคุณนอนหลับสบายในกรุงเทพ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะแต่ลูกหลานประชาชนที่เป็นทหารชั้นล่างเนี่ย
ครับ
อืม
นะคะในประทวนทั้งหลายเนี่ยเป็นคนสู้รบรวมถึงพื้นที่ชายแดนเด็กที่เรียนหนังสือพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายค้าขายระหว่างกัน เข้าใจรัฐบาลว่าพยายามที่จะทำให้มันเป็นประเด็นน้อยที่สุดแต่ที่ผ่านมารัฐบาลมักจะคิดแบบนี้แต่ว่าประชาชนมีความคาดหวังต่อความมั่นใจและความเชื่อมั่นรวมถึงคำว่าศักดิ์ศรีของรัฐบาลไทย
ครับ ครับคือต้องยอมรับก่อนที่พูดซ้ำยอมรับทีว่าปัญหาตอนนี้คือประชาชนเนี่ย
ค่ะ อืม
คลางแคลงใจไม่มั่นใจเรื่องความเป็นสองตระกูลไงไม่ใช่ความผิดไงแต่ว่า
อืม อืม
มันต้องแสดงออกจริงๆ
อืม
กูดูท่าทีนายกก็ไม่ได้แสดงท่าทีแบบ เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นัก คุณทักษิณผมมองมุมก็ดีนะคือตอนนี้แกเงียบไป มีคนบอกว่า
<chuckles>
ทีเรื่องอื่นมาทุกเรื่องทีเรื่องเงียบเงียบก็ดีจะได้รู้ว่า
<chuckles> ถูกถูกควรจะ
อืม
ไม่
เงียบ
มันไม่
อืม
อืม
ควรจะต้องเงียบอ่ะมันจะไม่มันไม่เกี่ยวแต่ว่าผมมีประเด็นเล็กเล็กเล็กแต่ว่าผมไม่เล็กนะคือผมคิดประเด็นเล็กมากก็คือว่า
ค่ะ
มีคนไปตัดต่อภาพคุณภูมิธรรมนะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ถูกนะ
ใช่ไงคะ
ค่ะ
แต่ว่ารัฐมนตรี
อืม
อะไรอ่ะ
DS คุณประเสริฐ
บอกจะฟ้องคน จะเอาผิดคนที่ตัดต่อแพร่ภาพอ่ะ
อืม
อืม
คือใจผมคิดว่าถ้าเป็นผมผมไม่ฟ้องนะเขาต้องเข้าใจไม่ใช่
อืม อืม
เราช่วยสอดส่องนะแต่ข้อเท็จจริงคืออะไรเราก็บอกอ่ะ
อืม อืม
การที่เป็นรัฐมนตรีแล้วมาไล่บี้คนที่ตัดต่อภาพเนี่ย
อืม
คือสถานการณ์มันต้องสู้รบกับข้างนอกไม่ใช่สู้รบกับเรื่องนี้มันเล็กน้อยมากอ่ะคุณแค่
อืม
ค่ะ
ชี้แจงกันทองความจริงให้ปรากฏผมก็เข้าใจได้แล้วอ่ะ
อืม